สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ โซเชียลหรือว่า พวก Facebook เข้ามาใหม่ๆเนี่ย รายการวิทยุ เขาก็จะมีการมาอ่านข้อความเนี่ยที่อยู่ในพวก Facebook อะ หรืออาจจะเป็นข้อความที่ทางคนฟังเนี่ย ส่งเข้าไป เป็นแสดงความคิดเห็นอย่างนี้แหละครับคราวนี้ ก็มีบางคน เขาก็ใช้ชื่อจริงบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริง ผู้ดำเนินรายการเนี่ย ก็ตำหนิ คนที่ ไม่ได้ใช้ชื่อจริงอ่ะ ก่อนที่เขาจะตำหนิเนี่ย คอมเมนต์ของคนคนนั้นเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ชื่อจริงเนี่ยเหมือนจะ ไม่เห็นด้วยกับผู้ดำเนินรายการหรือตำหนิผู้ดำเนินรายการ คราวนี้ผู้ดำเนินรายการเนี่ยเขาก็ตำหนิไป แต่ไม่ได้ตำหนิเรื่องราว ที่คนคนนั้นเนี่ย พูดถึงนะ ก็คือเข้าข่ายไม่เน้นเนื้อหาพาปัญญาสลายสำหรับผมนะ ก็คือเข้าข่ายนี่แหละเขาก็พูดบอกว่า คุณน่ะ พูดเหมือนคนในคอมเมนต์นะ คุณน่ะไม่ใช้ชื่อจริง แค่นี้คุณก็ยังไม่กล้าเลยอะไรทึกเนี้ย ประมาณเนี้ยซึ่ง การที่เขาไม่ใช้ชื่อจริง มันไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาที่เขาคอมเมนต์ไงฮะ ประเด็นผมอยู่ตรงนั้น มันก็ เข้าหลัก ธรรมดาแหละฮะ นวนิยาย นามปากกาของนักเขียนคอลัมน์เขาก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริง บางคนน่ะนะ ผมยกแบบนี้ก็อาจจะดูเล็กไป แต่ถ้าผมจะยกให้มันดูเวอร์วังอลังการชวนหน้าหมั่นไส้ซะหน่อยผมก็จะยกบอกว่า ถ้าคุณเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า คุณเคยเห็นท่านหรือเปล่าคุณได้ฟัง จากคำพูดของท่านโดยตรงจาก ท่านพูดกับคุณหรือเปล่า แล้วคุณเชื่อได้ไงว่า พระไตรปิฎกที่คุณถืออยู่ในมือเนี่ย มันเป็นคำพูดของท่านจริงๆอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างชวนหน้าหมั่นไส้นิดๆนะแต่ว่ามันก็คือแพทเทิร์นเดียวกันแหละ ว่า ผมกำลังจะบอกว่า คนทุกคนเนี่ย ที่เขาไม่ได้ลงชื่อจริงเนี่ยไม่ว่าจะเขาจะเขียนหรือเขาจะพูดหรือเขาจะทำอะไรเนี่ย สำหรับผมนะ มันไม่ได้มีความหมายมากมายขนาดนั้นถ้าเนื้อหาของเขาเนี่ย เราฟังแล้วเราคิดตามแล้วเราก็มันมีเหตุผลนะ หรือเขาจะพูดในเชิง สืบสวนสอบสวนเป็นข้อมูลถ้าเขายกมามันก็มีเหตุผล หรือเขาจะพูดเชิง ตรรกะวิทยาวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ข้อเท็จจริงคณิตศาสตร์ อะไรก็ได้ ถ้ามันมีเหตุผลมันก็มีเหตุผลนะฮะ คือผมไม่ได้จำเป็นจะต้องไป ค้นหาหรือว่าเขาเป็นใคร เขาคือคนไหน อันนี้มันเกิดขึ้น ในยุคก่อนเนี่ยจะมี ยุคก่อนหมายความว่าในอดีตที่ Facebook หรือว่าการพิมพ์แชทเนี่ยผ่านทางอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยอาจจะไม่ Facebook อาจจะยังไม่มาด้วยนะ พิมพ์แชท แสดงความคิดเห็นผ่านทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้น โอ้นานอันนี้นานแล้ว แต่ก็จะมีคนเถียงอย่างเงี้ย หรือว่าใช้ยกตัวเนี้ย มาพูดเป็นประจำเลย ผมได้ยินบ่อยมากเลย ซึ่งก็อีกทีนะฮะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาที่คนคนนั้นเขาคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะขยายความให้อีก เดี๋ยวจะหาไม่แฟร์ เรียกว่าคุณเคยเห็นที่ผมถามว่าคุณเคยเห็นพุทธเจ้าว่า คือไอ้คำว่าเคยเห็นของผมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า มนุษย์อายุเฉลี่ย100 ปีใช่ไหม นี่ท่านจากไปแล้วอ่ะ จะมาถามณปัจจุบันว่า คุณเคยเห็นพุทธเจ้าหรือเปล่ามันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมไม่ฮะผมขยายให้ขยายช่องทางออกไปอีกคือว่า คุณจะเห็นผ่านช่องทางไหนก็ได้ นั่งทางในนั่งสมาธิ ยกตัวอย่างนะ เป็นแนวทางประเภทนี้พูดแบบนี้พูดมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอจะจินตนาการและพอเข้าใจได้ว่าผมหมายถึงอะไรว่าผ่านทางช่องทางไหนก็ได้ อีกเรื่องหนึ่ง คนนี้ก็นักจัดรายการวิทยุเหมือนกัน แล้วเคยยก เรื่องพุทธศาสนาเนี่ย มาพูด สำหรับผมนี่ก็ถือว่าบ่อยเหมือนกันด้วย เขาพูดในทำนองเดียวกับ คนที่ บอกว่าคุณไม่ได้ใช้ ชื่อจริงนามสกุลจริง เลย พูดเดียวทำนองเดียวกันเลยก็พูดทำนองนี้ฮะ เขาก็คงโดนคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยผมจำไม่ได้แน่ชัดหรอกแต่เขาใช้คำนี้ที่ผมจำได้ติดสมองเลยบอกว่า เขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะ อยู่ในที่สว่าง แต่ตัวคุณน่ะตัวคุณหมายถึงว่า ตัวคนที่คอมเมนต์น่ะ อันนี้เขา ให้โทรศัพท์ เหมือนให้ทางผู้ฟังโทรศัพท์เข้ามาคุยอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าตัวคุณน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้อยู่ ในความทรงจำอยู่แต่คำที่ผมคิดว่าผมจำไม่ผิดคือเขาบอกว่า แต่ตัวคุณน่ะอยู่ในที่มืด โอ้โห คุณใช้คำว่าที่มืดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยภาษาไทยมาเนี่ย ความหมายมันลบไงฮะ ไอ้ที่มืดมันโจรมุมตึก ลับลับล่อล่อทำอะไรคือทางไม่ดีอ่ะ เหมือนพวกมิจฉาชีพอ่ะ <laughs> ผมว่าอันเนี้ยไอ้คำเนี้ยสำหรับผมมันเกินไป ถึงเขาจะคอมเมนต์ไม่ดีอะไรใส่คุณหรือว่ามีการถกเถียงกันเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้คำว่าที่มืดเนี่ยมันเกินไปฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการที่ ไม่เน้นเนื้อหาพาปัญญาสลาย มันไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคนคนนั้นเขาจะปัญญาไม่ดีนะแต่อันนี้เป็นหลักการที่ผมความคิดของผมเฉยๆคุณจะ สอบได้ที่หนึ่งของประเทศ ท็อป 10 20 50 top 100 ของประเทศ ในสมัยคุณมันก็เรื่องของคุณนะ แต่สำหรับจุดนี้ moment นี้ period นี้ อันนี้ผมไม่เห็นด้วย ผมแค่บอกว่าผมไม่เห็นด้วยไอ้คำคำนี้มันเกินไป คือการบอกว่าพูดคุณอยู่ในมุมมืดแบบนี้ มันไม่ต่างอะไรกับบอกว่า คุณไม่ใช่ชื่อจริงหรอก แล้วคนคนนี้ผมก็ถ้าผมยกตัวอย่างมาเทียบก็เหมือนกันนะ ข้อความบทความ คนเขียนเนี่ยเขาบอกชื่อจริงเหรอ ข้อความที่คุณชอบเลยเอ้า บทเพลงที่คุณ ฟังเนื้อหาที่เขาเขียนเนี่ย คุณเขียนเพลงเขาเขียนนามปากกาก็มี นามแฝงนามปากกาซึ่งไม่ได้ใช้ชื่อจริงก็มี คุณก็อาจจะชอบคุณก็อาจจะเห็นด้วยกับเหตุผล ของบุคคลเหล่านั้น มันก็เป็นไปได้ แล้วมันต่างอะไรกันนะ แต่ พอถึงเวลาที่คุณไม่พอใจหรือคุณอยากจะ ตำหนิเขา ตำหนิบางคนน่ะ คอมเมนต์เขาไม่อาจจะไม่ถูกใจคุณหรือคุณจะ คิดว่าคอมเมนต์เขา ไม่ดีอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณกลับไปพูดเรื่องแบบนี้ ผมว่ามันไม่ <laughs> สำหรับผม มันคนละเรื่องกันนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คล้ายๆกันแต่เป็นยุค ใหม่ละยุคใหม่ประเภทแบบว่า ไลฟ์สดแล้วมี คนดูสามารถที่จะ คล้ายๆว่าจะให้เงินสนับสนุนได้ thank you ละ100 thank you ละ ดอลลาร์ thank you ละ2เหรียญ3เหรียญ ดอลลาร์อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็มีคนคนหนึ่งก็เขาก็ไลฟ์สดไลฟ์อยู่ น่าจะเป็นความเห็นเหมือนอีกเหมือนกันความเห็น ของคนที่ดูเขาเนี่ย น่าจะเป็นความเห็นที่แบบ เหมือนจะตำหนิหรือจะขัดแย้งอะไรกันสักอย่าง ผมจำความเห็นไม่ได้แล้ว แต่คนที่ไลฟ์สดอยู่เขาบอกว่า คุณคนนี้หมายถึงว่าคนที่คอมเมนต์น่ะนะคุณคนนี้ คุณเนี่ย ขี้ขลาดนะคุณเป็นคนขี้ขลาด ขี้ขลาดเพราะอะไรฮะน่าจะพอเดาได้ก็คือเหมือนเดิม คุณไม่บอกชื่อจริงนามสกุลจริง <laughs> คุณเป็นคนขี้ขลาดนะคุณไม่บอกชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วสักพักหนึ่งอ่ะ เขาก็พูดไปเรื่อยๆนะไลฟ์สดก็พูดไปไปไป คราวนี้ มี ผู้ชม thank you เป็น จำนวนเงิน ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะมันจะ ไม่มีระบบนี้อยู่ แล้วมีกี่บงกี่บาทกี่ดอลอะไรก็ว่าไปใช่ไหม คนที่ไลฟ์สดก็ว่าไงแม่ เขาบอกอ๋อขอบคุณมากนะ คุณ ตึ๊ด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 นี่ แต่ผมอ่านยังไงนะคนที่ thank you เป็นจำนวนเงินคนนั้นเนี่ย และชื่อที่เขาพูดเนี่ย หรือเขาอาจจะไม่ได้พูดชื่อนะผมก็จำไม่ได้แม่น เขาไม่ใช่ชื่อจริงนามสกุลจริงแน่นอนนะ คือชื่อมันก็พอจะเดาได้นะว่ามันชื่อจริงเหรอ ไม่ใช่อ่ะผมว่ามันไม่ใช่แน่นอนอันนี้ผมก็ขำพอให้เงินแล้ว ไม่เห็นว่าอะไรเลย แล้วก็ให้เงินก็แน่นอนแหละครับถ้าเขา thank you เป็นจำนวนเงินเขาก็ต้องมีความเห็นสอดคล้องกับ ผู้ที่ทำการไลฟ์สด อยู่ณขนาดนั้นอยู่แล้วมันก็คงจะไม่มีคอมเมนต์อะไรที่ ขัดแย้งหรือมีการคอมเมนต์ที่ ไปในทิศทางคนละทิศคนละทางกันหรอก <laughs> อะไรประมาณนี้ คนไลฟ์สดคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กๆนะ อายุอานามก็เรียกว่าผู้ใหญ่แล้วด้วย ซึ่งก็อย่างว่านะฮะก็มันก็เหมือนไม่เน้นเนื้อหาพาปัญญาสลายนะฮะ ก็มาเน้นกัน ถามว่า ทำไมมึงไม่บอกชื่อจริงนามสกุลจริง หาว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวอะไร ถ้าเถียงกันในเนื้อหาถกกันในเนื้อหา ผมว่ามันยังดูน่าฟังกว่าอีก แต่ย้อนกลับไปเรื่องที่ผมเปรียบเทียบว่า คุณเคยเห็นพระพุทธเจ้า คุณเคยรับฟังมาพระไตรปิฎก คุณเชื่อไหมล่ะถ้าคุณเชื่อแล้วคุณเคยเห็นพระเจ้าอ่ะ ที่ผมยกตัวอย่างนี้ก็เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่แฟร์ไงฮะต้องอธิบายเพิ่มก็คือว่า ทำไมผมไม่เปรียบเทียบกับบทความหรือข้อเขียนที่เขาใช้นามปากกา เพราะว่า ตามข้อมูลเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้ป่ะนะ ผมก็เลือกเชื่อ ตามข้อมูลดีกว่า ตามข้อมูลบอกว่า พระไตรปิฎกนี่ไม่ได้บันทึกโดยพระพุทธเจ้านะ เขาใช้คำว่าพระโดย พระอรหันต์ เอาเป็นว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วกัน ก็มันจะได้คือผมที่บอกตอนอย่างนี้ก็คือว่ามันจะได้ไป เปรียบเทียบให้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมบอกคือว่าคนเขียนบทความเขียนคอลัมน์บางครั้งเขาก็ใช้นามปากกาเขียนพงเขียนเพลงเขาก็ใช้นามปากกา ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชื่อจริงก็คือใครด้วยก็ใครก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนพระไตรปิฎกก็เหมือนกัน ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตามข้อมูลนะ มันจะได้ มีความใกล้เคียงกันในเชิงที่ผมจะมาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าเริ่มต้นจากจุดที่ บอกว่า ทำไมคุณไม่ใช้ชื่อจริงคุณขี้ขลาด ผมอยู่ในที่สว่างคุณอยู่ในที่มืด คุณมาเถียงกับผมทำไมคุณไม่ใช้ชื่อจริงล่ะแค่นี้คุณก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงแล้ว ใช้สูโด ทำไม มาดูในปัจจุบันเนี่ย ที่ผมอัดเสียงอยู่ตอนนี้ปี 2025 ปีคริสตศักราช Facebook Page หรืออะไรเนี่ยตามสื่อสังคมออนไลน์ที่เขาเรียกกันเนี่ย ผมดูจากชื่อนี้ไม่น่าจะเป็นชื่อจริง ไม่น่าจะเป็นชื่อเล่นและไม่น่าจะเป็นนามสกุลด้วยซ้ำชื่อ user เนี่ย แต่บางเพจ เหล่านี้ สำนักข่าวที่อยู่ในทีวีเนี่ย ในทีวีนะไม่ใช่อยู่ใน YouTube ทีวีที่มีหน่วยงานรัฐคอยกำกับ เอาเนื้อหาของเพจเหล่านี้เนี่ย ไปใช้ บางทีก็เป็นเรื่องเป็นราวบางทีก็เป็นคลิป แบบเขาถ่ายเล่นกันเองอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เนื้อหา แต่อันนี้ผมไม่ทราบนะว่าไอ้ชื่อที่เขาตั้งชื่อแปลกๆมาก็อาจจะเป็นชื่อจริงเขาก็ได้ ผมก็ได้ไปค้น ประวัติเขา ค้นได้หรือเปล่าไม่รู้เหรอเราจะมีสิทธิ์ค้นเขาเหรอ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเราจะไปยุ่งยากอะไรเขาได้ แต่ บางคน ที่ผมพูดถึง ปัจจุบันเนี่ย เขาก็ยังมีทำงานอะไรอยู่ แล้วเขาบางคนนี่เขาก็ไม่ได้เอา เพจเหล่านั้นเนี่ย ที่ผมบอกว่าเพจชื่อแบบแปลกๆไม่น่าจะใช่ชื่อจริง เขาก็ไม่ได้นำอันนั้นน่ะ มาใช้อ้างอิงนะ ก็แล้วแต่ไงฮะผมบอกมันแล้วแต่ว่า มันจะคิดกับมันยังไงว่า เป็นสูโดคุณจะเอาไม่เอาเลยก็แล้วแต่คุณไง แต่แหล่งข่าว แต่ถ้ามองกันอย่างละเอียดอีกแล้วเนี่ยก็คือว่าสำนักข่าวเนี่ย หรือสิ่งสำนักข่าวที่อยู่มานาน ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆเนี่ย ก็อาจจะมีแหล่งข่าว แหล่งข่าวก็เป็นใครเราก็ไม่รู้ แหล่งข่าวก็ไม่เปิดเผยอยู่แล้ว แหล่งข่าวข้อมูลเป็นความลับ ไม่ใช่ข้อมูลเป็นความลับชื่อเป็นความลับ ก็ไม่เปิดเผยอยู่แล้ว แต่เราเลือกที่จะเชื่อไหมล่ะ ก็แล้วแต่เราเลือกที่จะเชื่อเพราะว่ามีสำนักข่าวที่อยู่มานานคอยการันตี เป็นแบ็คให้ว่า ได้ผ่านการ กรองมาแล้ว ว่าแหล่งข่าววันนั้นน่าเชื่อถือเราก็เลยเลือกที่จะเชื่อก็แล้วแต่ แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่าเบื้องหลังการทำงาน สำนักข่าวที่อยู่มานานเนี่ย ผมก็เชื่อว่า มันก็มีแหล่งข่าวที่ไม่สามารถจะบอกชื่อได้ให้กับ ผู้อ่านผู้รับชม ที่อย่างชัดเจน มันไม่ต่างอะไรกับที่สำนักข่าวนั้นเอาเพจ อ้างอิงเพจชื่อแปลกๆมาแล้วก็เอาข้อมูลจากเพจนั้น มานำเสนอ ให้กับประชาชนได้รับทราบ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป